เจ็บ เจ็บหนักครับ ปืนผมแรงไอ้หนู เอาละครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม DUSIT GAMER นะครับ เราอยู่ในเกม Fortnite นะครับ เราก็ ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ สำหรับเกม Fortnite นะครับผม ก็ล่าสุดเกม Fortnite ได้เอาสกินตัวนี้มาขายนะครับผม เป็น สกิน XENO MORPH นะครับผม หรือว่าสกินเอเลี่ยนของเรานะครับ สามารถซื้อได้ที่ร้านค้านะครับผม ซึ่งมาคู่กับ ตัวนี้เลยนะ มาตัวคู่ของมันอะ ไหนวะ นี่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 มาคู่กับตัวนี้เลยนะครับผม มาพร้อมกันเลย ซึ่งเราไม่ได้สนใจตัวตัวละครผู้หญิงนะครับ เราสนใจ XENO MORPH นี่ ผมซื้อไปแล้วนะครับ ผมมีอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบ V-Bucks ก็เลยจัดไปเลยนะครับสำหรับตัว เอเลี่ยนของเราหรือ XENO MORPH นั่นเองนะครับผม ขยันคำรามจริงๆเลยเอง <laughs> ขยันจริงๆนะฮะ ก็ถ้าเราซื้อเซตเนี้ยแน่นอนเราจะได้ตัวสกินมาแล้วก็ได้ที่ติดหลัง ไอ้ที่ติดหลังเนี่ยมันจะเป็นแค่แค่สี่อันนี้นะครับผม ถ้าไม่มีก็ปกติแล้วก็เราก็จะได้ท่าที่มันคำรามที่มันคำรามตัวนี้นะครับผม ถ้าเราถอดข้างหลังถ้าเราไม่ใส่ถ้าเราไปใส่อย่างอื่น มันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ่า มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เออมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ แต่ถ้าเราใส่ข้างหลังมันก็แค่จะมีเหมือนอะไรเหมือนไอ้ท่อๆเนี้ยเออขึ้นมาข้างหลังแค่นั้นเองนะมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผม ก็ถ้า มันชอบดีดไปดีดมาวะถ้าพูดถึงความ ความสวยนี่ก็เข้าท่านะครับสวยนะ สำหรับสกิน XENO MORPH แต่ว่ามันน่าจะมีสกิน Predator ด้วยเนาะเออในเมื่อมีสกินตัวนี้แล้วน่าจะมีสกิน Predator ด้วยเนาะแต่ไม่แน่ในอนาคตคือเกมนี้อะไรก็เป็นไปได้นะพี่แกเขางบเยอะอยู่แล้วขนาดไอ้ โกโจเนี่ยพี่แกยังเข้ามาเลยนะครับมหาเวทผนึกมาร <laughs> พี่แกยังเข้ามาเลยนะเออเพราะฉะนั้นอันนั้นคงไม่ใช่ปัญหาสำหรับแกนะแต่อยู่ที่ว่าพี่แกจะเข้ามาตอนไหนนั่นเองเนาะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเรา เข้าไปเล่นกันในเกมกันดีกว่านะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราเลือกจุดลงก่อนนะอืม จุดลงจุดลง ไม่รู้ว่าเจอคนเก่งไหมนะ ลงนู่นแล้วกัน โอ้โห เป็นไง ปีกสวยไหม เอเลี่ยนกลางปีกครับ คนหัวเราเหมือนจะมีนะ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ใกล้ๆเราเลย ใส่กอกัน ใส่กอกัน ไปไหนแล้ววะ เหมือนลงใกล้ๆเรานะ อันไหนแล้ววะ เฮ้ย หายวะ เอาไม้กวาดก่อนนะ เอาไว้หนีครับไม้กวาด โอเคโอเค ถ้าไม่เจอก็ตามนั้น ปืนเดียวกันป่าวะ โอเค ปืนเดียวกัน โอเค เราซื้อเพื่อน เอาไว้ช่วยเรา เอาหลบสิเจ๊ มันน่าจะบวกกันตรงนู้นแหละ ไม่เห็นผมเหรอเสร็จเสร็จเสร็จ พิซซ่านี้เอาไว้เพิ่มเกาะให้เรานะครับผม อะไรกล้อง เฮ้ย อื้อหือ เจอบอส ลืมไปว่ามันมีบอสอยู่ ต้องรีบช่วยบอทเรานะ ไม่งั้นเดี๋ยวบอทเราตาย ใส่กระสุนกัน ใส่กระสุนกัน เมืองนี้ไม่น่าจะมีใครแล้วนะ เปิดมาหาสมบัติเว้ย โอ้โห โอ้โห พูดถึงตัวนี้มันสะดวกกว่านะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ของ ตัว เจอแล้ว เจอแล้วครับ อันไหนแล้ววะ เจ็บ เจ็บหนักครับ ปืนผมแรงไอ้หนู แต่กระสุนช้านะ แต่แรง แรงแรงแรง อะไรเจ๊ อะไรเจ๊ ไปไหนแล้วหืม หืม ก็ว่ามันลงจากไหน เออ วันนี้ลูกซองดีด้วยนะ อืม อาร์ พี จี มันก็ดีอยู่นะ แต่ผมมองว่าเป็นข้อเสียมากกว่า มัน มันก็ดี มันก็แรงแหละ แต่ว่า กว่าเราจะยิงโดนอะนะ ถ้าเราเจอคนเก่งเราก็ตายก่อนแล้ว ยึดยึดยึด ไปครับหนี ข่าวไปแล้ว พี่หนีก่อนนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เราแบบดิจิตอลดิจิตอลอ่ะ ใครลงผมวะ ชิบหายแล้ว เสียยาฟรีนะ ข้างบน เห็นมันนะ แต่ผม ผมไม่ได้สู้ เดี๋ยวมึงเจอกู เจอกันเพื่อน อุ้ย มันรู้นะเนี่ยว่าเราจะมา ใครยิงนักหนาวะ อยู่บนหัวเรา โอเค ลงมาแล้ว โอ้ย ยิงไม่โดน โอ้ย ยิงไม่โดน อื้อหือ ดียิงแม่งตาย อื้อหือ เกือบ อุ้ย หายมันก็โดดสูง หมายถึงตัวผมมันก็โดดสูง อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่บนไอ้เฮ้ย หาไม่เจอด้วยว่ามันมันอยู่ไหน เรียบร้อยหนึ่งตัว อยู่ใกล้เราตัวหนึ่ง ไม่มีใครนะไม่มีใครนะ ไม่ค่อยอยากได้หรอก ไปแล้วอะไรเราเจ๊ ร้อยไปเรียบร้อยไป กระสุนกระสุนจะหมด อันนี้เอาไว้หนีเป็นไอเทมสุดท้าย จริงๆก็ก็ไม่ได้อยากจะเอาไว้นะแต่แบบ การกันหนี เขาอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน อุ้ยไอ้ โดนระเบิด ยิงกันเดือดจริงๆเจอแล้ว เอ๊ะติด อะไรน้อง พี่กลัวที่ไหนล่ะ พี่หาพวกน้องตั้งนานแล้วพวกน้องอยู่ไหนกัน ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุน ตายเรียบ <laughs> โอ้ยกล่องฟ้ากล่องฟ้า โอเค ของไม่เท่าไหร่ เฮ้ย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 ไปไหนแล้ววะ ผาอยู่บน ไม่ทันละไม่ทันละ เล็งไม่โดน ยังไงก็ต้องหนีก่อนครับวงวงมันมีดาบครับยังไงเราก็ตามไม่ทัน มันยิงกันตรงไหนกันนี่ ก็หาตั้งนานมีไหนเออโอ้โหกระสุนหมดว่ะอ้าวเจอแล้วเจอเจแล้วเจเจกูเจอมึงแล้วโอ้โหเมื่อกี้มันอุตส่าห์ติดแล้วว่ะนี่สู้ยากอันเนี้ยเฮ้ยใครยิงวะโอ้โหเอาเฮ้ยโดนใครยิงวะชิบหายแล้วมันกลับมาล่อกูแล้วอะไรแล้วกูยิงไม่โดนสักนัดเลย โอ้โหแม่งเอ้ยไม่รู้จะหนีไปไหน เอามันไม่ลงตั้งแต่ตอนแรกอะนะถ้าเอามันลงตั้งแต่ตอนแรกนี่คือเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้ยไม่น่าเลยนะ เอาไม่ลง เฮ้ยโอเคผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย